นะก็สวัสดีทักทายกันนะยามบ่าย นะก็เดิน ท่องไผ่นะเดิน หาต้นผักหวานนะครับ แล้วก็เจอ หลายต้นนะ คือบางคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะ ว่าผักหวานนี่มันที่กินได้นะของป่านะก็เดินมาเนี่ยมาเจออีกหนึ่งต้นนะ นี่ต้น นะบางคนก็ไม่รู้นะฮะนะ บางคนก็ มันจะคล้ายๆต้น แต่ว่าเราเขาเรียกว่าต้นอีทกนะแถวอีสานนะแต่อันนี้มันจะเป็นผักหวานนะมันก็จะคล้ายๆกันนะยอดก็กำลังออกนะ นี่ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวถ้าฝนตกมาเนี่ยก็คงจะแตกหน่อนะ เดี๋ยวจะเดินดูเผื่อ ยามบ่ายอันนี้ก็เข้าป่ามาหา รังผึ้งก็มาเจอ ผักหวานนะ ผักหวานนี่กำลังออกนะสวยเลยนะ ก็เป็นดงนะ ก็แล้วแต่ใครจะหาเจอนะฮะ ยอดก็เดี๋ยวไป แย่ไข่มดแดงสักหน่อยนะก็แซ่บนะเย็นนี้นะทักทายกันนะตามวิถี ชาวบ้านนะฮะ ได้ผักหวานแล้วนะเดี๋ยวจะเจออะไรอีกในป่านะ คอยติดตามกันครับนี่รังเขาก็อยู่แบบนี้นะนี่รังนี้จะเต็มนะฝั่งนู้นอีกรังหนึ่งนะรังใหญ่เหมือนกัน นะ คือผมจะไม่เผาไม่อะไรนะคือผมจะตัดสด จะฟันมันก็ กระจายเดี๋ยวผมไปเอากรรไกรมาเดิน ออกมาดูนะ โซนนี้นะอยู่ข้างบนนี่รังผมปล่อยล้างนะเพื่อว่า อันนี้มันไม่ใช่ผึ้งมันจะเป็นตัวเล็กๆกลัวผึ้งกลัวมิ่มนะฮะนะแต่รังเขาเต็มมั่งเหมือนหนวดฤาษีหน้าตาเหมือนฤาษีเลย ทักทายกันเช้านี้นะเดี๋ยว ไม่มี ใครเขาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคนเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูงูเสือดำนะ ออกห่างๆนะเจ้านี้เขาดุมาก เห็นไหม ก็มันมาเขี่ยดูแล้วแต่ละรังนะก็เป็นน้ำผึ้งเดือน 5นะ อยู่ในกอไผ่นี่ก็อีก2รังนะ แล้วก็อยู่ต้นกระถินนี่อีกข้างล่างนะคือ ป่านะของเราเนี่ยคือจะมีทุกอย่างนะ มีทั้งนกหนูกระรอกกระแตกระเต็นนะมีหญ้ามีกระถินนะชาวบ้านเขามาตัดไว้ตลอดนะแต่ผมไม่เกลียดทิ้งนะฮะ ก็รังนี้ก็ นะ มันไม่ใช่มิ่มไม่ใช่ผึ้งนะแต่มันเป็นตัวเล็กกว่านะเมื่อกี้ผมไปเขี่ยดูแล้ววิ่งมาฉีดวัคซีนให้ผมประมาณ5ตัวผมก็เลยไปเอาชุดเกาะมานะ แล้ว เดี๋ยวต้องดูดซีก้านะ ซีก้าทั้งมวลนะซีก้านี่ซีก้าไหว้ปู่นะ ฮาๆกันช่วงเช้าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะก็เราจะไม่สุมไฟไม่อะไรเราจะตัดสดนะแต่กันเพราะว่ามันเดือน5แล้วน้ำผึ้งมันจะออกมาแบบรสชาติที่แบบ จะ รักษาโรคได้นะ นี่ดูตาปิดไปแล้วข้าง นี่ ดู ตาปิดไปแล้วข้าง นี่ดูตาปิดไปแล้วข้างนะเนี่ยนี่ดูตาปิดไปแล้วข้าง นะเนี่ยปิดไปแล้วข้าง นะเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่เขี่ยดูนะ แล้วนิ้วอีกนะ สดๆจากรังนะครับนะวันนี้นะน้ำหวานเขาจะเต็ม พิกัดนะ น้ำผึ้งของเรานะสดๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกเดี๋ยวฝั่งนี้ จะไปเขี่ยดูก่อนเดี๋ยวจะเอาลงมาอีกสัก7 ลัง นะ ก็ น้ำผึ้งเดือน5นะฮะ ก็จะ สดๆนะ แล้วก็จะ ใส่ขวดนะ ใครสั่งซื้อเราก็ จัดให้นะ เดี๋ยวจะไปดู ตัวนู้นว่า คงจะ ได้แล้วน้ำผึ้งเดือน5 <laughs> ไอ้เจ้านี้ก็ เดินทนอย่างเดียวเลยไปกุมาตะกี้ไปนู่นไปดูผึ้งทักทายกันเช้านี้นะ ให้ดูนี่น้ำหวานเต็ม เนี่ยตาตด นะ ลังใหญ่มากนะ ก็เดี๋ยวฝั่งนู้นอีก7 ลังเดี๋ยวดูว่าจะเต็มเหมือนแบบนี้ไหมผมว่าน่าจะเต็มนะ เดี๋ยววันนี้จะล่าน้ำผึ้งเดือน5ทักทายกันเช้านี้กันนะสดๆนะวันนี้นะ นี่ น้ำผึ้ง เดือน5นะเต็มลังเต็มหมดนะ ที่ผม ดูไว้ผมจะเขี่ยดูตลอดนะแต่ตอนนี้อาจจะเป็นเหมือน ไม่ใช่ไอ้มิ่มไม่ใช่ผึ้งแต่มันจะตัวเล็กกว่านะแต่ลังใหญ่แล้วก็น้ำหวานเต็มหมดนะ เนี่ยนะถ่ายให้ดูกันเช้านี้เดี๋ยวจะวันนี้จะตามล่า ผึ้งเดือน5นะใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะฮะ สดๆตัดสดๆนะโดยไม่ต้องใช้ไฟนะ ก็จะดูดบุหรี่สักมวนนะถ้า ลังไหนดูแต่ธรรมดานี่จะหักสดนะฮะเพราะให้เขาขยายพันธุ์ใหม่ ทักทายกันเช้านี้